ท่านประธานได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับผมขอให้ท่านอยู่ในความสงบด้วยนะครับ พิธีบรมราชาภิเษกนะครับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์นะครับ
บรมราชาภิเษก สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราไร้ หรือมีแต่สภาพบ้าน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว
นี้ซึ่งในการนี้นางสาวสิริวรรณประเชิญสุขก็ได้มีโอกาส ได้รับพระกรุณา กรุณาต่อพวกเราพวกเราคงต้องตระหนักและก็ เมื่อเราตระหนัก
นะครับเป็นโครงการกาชาดร่วมใจนะครับ สร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้จังหวัดสระแก้วนะครับ เนื่อง
คือวัดวัดอันเนี้ย สูงนะ ช่วยได้เต็มที่ก็คือจะให้เป็นเงินสามพันดูแลเด็กๆ กินเองด้วยปลูกหญ้าปลูกอะไรเนี่ย พืชผักสวนครัว
วิชิตชาติไพศิษฐ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ทุกท่านครับ ผมจะขออนุญาตนำเรียนประวัติของปัจจุบันนี้ อยู่
ให้กับผู้ยากไร้ผู้พิการผู้ยากจนเช่นเดียว
ที่จะร่วมบริจาคนะครับโครงการกองทุน สิบ บาทช่วยบ้าน สิบ หลังจังหวัดสระแก้วนะครับเลยว่าเลขที่บัญชีนี้เป็นเลขที่บัญชีของโครงการ ตามหลักเกณฑ์ของโครงการต่อไปนะครับผม
มาต่อด้วยนะฮะก็จะยกอีกนะครับเพราะนั้นก็
ตัว ส่วน สภาพ สิบบาทช่วยบ้านสิบหลัง